ดูครับโอ้ค่อยๆออกเอาดูวัวนอก อ่าเด็กเขาลูกชาง นี่เขาวิ่งแบบ เขาหวังเกมยาว
เดี๋ยวโอ้น่ะวิ่งไหวเลยพอ
เอาแล้ว โอ้แฟนกำลังเอาหนึ่งรอบ ผ่าน
หนึ่งรอบผ่านไป
นับตรงเรานะ
นับตรงเราเนี่ยตรงตรงนี้มันมันต้นขา
นับตรงเราเหรอ
นับตรงนับตรงเรา
บางคู่นะปล่อยวิ่งตุ้มนะไอ้คู่นี้ เอาหนุ่มๆชอบใจกันใหญ่ รู้นะคิดอะไรอยู่ สองรอบผ่าน
สองรอบผ่านไป
เอาครับเริ่มแรงครับเครื่องตีสูบ
ถึงจะเป็นของทั้งนั้น
อย่าลืมรอบจำไม่ได้นะ เอาละครับเครื่องเริ่มแรง เอาเอาสังเกตตัวที่สี่จากเสาเกียรติครับวิ่งยองยองยอง
สาม
เบอร์เก้าเบอร์เก้า
อย่าลืมรอบลืมรอบนะ
สามรอบผ่าน
สามรอบผ่านไป
เดี๋ยว
เดี๋ยวรู้ตอนท้ายๆมันจะเร็วขึ้นไปเรื่อย
ไอ้คนไอ้คนอยู่ในสบายกว่าเพื่อนนะ
ๆไอ้คนไหนนะเดินเลย สี่รอบผ่านไป
สี่รอบผ่าน
สี่รอบผ่านไป
ไอ้เบอร์อะไรดูเบอร์บังเบอร์ห้าเลย
สี่รอบผ่านไป
ทีนี้ละเอา
ห้ารอบผ่านไป
ห้ารอบผ่าน
หนึ่งน้อยหนึ่งน้อย
อย่าสาดน้ำดักหน้านะครับ
ไปไม่ได้ยัง
โอ้เดินก้าวย่างเยื้องกำลังเดิน ห้ามเอากระตักแพงนะ เสียกระตังไม่รู้นะพ่อแม่เขาเรียกตังรู้ด้วยนะ
หกรอบผ่านไป
ครับหกรอบผ่าน
หกรอบผ่านไป
เอ้ยวัวนอกกองห้อยใหญ่เลยวัวนอก
โอ้ย ต้องห่วงไหมตัวเนี้ย
ใช่หัวหลานนะหาเอากระตังแขนนะ
หกรอบผ่านไป ล้านผ่านนะอยู่ในล้านนะ
เป็นล้านนะเนี่ยคนละสองแสนสองแสนเนี่ย
เจ็ดรอบผ่านไป
แพงแพงกับวัวอีกเนี่ยโอ้คนเริ่มมาเยอะครับ
เจ็ดรอบผ่านไป
เจ็ดรอบผ่าน
ย้ายย้ายวงแคบแล้วย้ายวงแคบ
ไหนว่าจะนั่งไอ้ข้างหน้านี่ใครว่าจะนั่งไปด้วยอุ้ยนั่งกันใหญ่เลย ไหนว่าจะนั่ง เอาไปเลย
แปดแปดรอบผ่านไป
แปดรอบผ่านไป
แปดรอบผ่านไป
โอ้คนกำลังมาครับเอาดูลำวงกันบ้างนะ อย่าทิ้งลำวงกัน
แปดรอบผ่านไป
ไปแล้ว เอาเล่นสามสิบขึ้นเหมือนนอกเหมือนในครับ เอาสามสิบขึ้นเอา เอาให้
เก้ารอบผ่านไป
เก้ารอบผ่าน
เก้ารอบผ่านไป
เอาคนภาคให้สามสิบขึ้นนะครับ
เก้ารอบผ่านไป นะเก้ารอบผ่านไปเนี่ยเด็กรุ่นนะ นะบอกแล้ววัยรุ่นวัยรุ่นเก้ารอบผ่านไป
เออมีพวกขวดลานขวดวิ่งด้วยเอา
สิบรอบผ่านไป
สิบรอบผ่าน
สิบรอบผ่านไป
เดี๋ยวพอครบยี่สิบใช้ปรบมือพร้อมๆกันนะ
สิบรอบผ่านไปถ้าหากว่ายี่สิบเนี่ยเราว่าเข้าหัวมันได้เข้าคายมันหลงเลยนะ
อ่าเดี๋ยวให้ปรบมือยี่สิบรอบ อย่าเพิ่งปรบกันล่ะ
นะสิบเอ็ดรอบผ่านไปนะกำลังเหงื่อออกน่องเลยนะอ่าเหงื่อออกน่องแล้วยังยังเกี่ยวรู้สีเด่นเลย นะ
นี่ไม่ไม่จับเวลานะ
นะ
ไม่จับเวลา
จับเวลาอยู่
โอ้เวลาด้วยให้กี่นาทีเนี่ย
ให้สิบนาทีของ
เออให้สิบนาทีผมก็ลืมไปหมดไปสามนาทีแล้ว สามนาทีสิบสองรอบ
สิบสองรอบผ่านไป
ให้วิ่งสิบนาที เอาสี่นาทีแล้วครับ
สิบสองรอบผ่านไป
เอ้หนังเบาๆกว่าได้ไหมหนัง คนกำลังมันเดี๋ยวหนังเบาๆกว่าหนัง
อ่า สิบสองรอบผ่านไปสิบสามรอบผ่านไป อ่าสิบสามรอบผ่านไป
สี่นาทีสิบเก้าวินาที
อ่า สิบสามรอบผ่านไป
เอจะเข้าสามสิบไหมเนี่ย ลืมไปว่าจับสิบนาทีเมื่อกี้ เอาละครับวัวนอกเริ่มเป่าปากแล้ว
สิบสี่รอบผ่านไป
สี่รอบสี่นาทีสามสิบเก้าวินาที
ตัวนอกวิ่งขยางสระเหตุหรอ
วิ่งไปหาเอ็ด
เปล่า
โอ้ เอาครับ เอาเริ่มแล้วครับ สี่นาทีห้าสิบสี่วิ
สิบห้ารอบ
สิบห้าเอา
อ่า
โค้ชให้สามสิบรอบครับตอนนี้นะ
สิบห้ารอบผ่านไป
ผมฟันธงสามสิบขึ้นนะ อ่ะ
อ่าได้เลยนกนูมาดูกันนาน
ห้านาทีแล้วให้วิ่งสิบนาที เอาเราสามสองห้าสี่สามสิบรอบขึ้น
สิบหกรอบผ่านไป
ผู้เล่นไม่เล่น
สิบหกรอบผ่านไปวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจสบายใจได้
อ่า ให้วิ่งสิบนาที ห้านาทีครึ่งแล้ว
สิบหกรอบผ่านไป
หนูอย่าให้โคตกหน้าแตกนะโคตกคิดว่าสามสิบรอบขึ้น วันนี้นพเก้ามาภาคมวยภาควัวลาน
สิบเจ็ดรอบผ่านไป อ่าสิบเจ็ดรอบผ่านไปไอ้ที่เสียงดังนะมีคนดูเลยไอ้ที่เงียบๆแล้วคนดูเยอะแยะ
อ่าหนังฉาย เอาหกนาที กี่รอบ
สิบแปด
สิบแปดรอบ
อ่าสิบแปดรอบผ่านไป
ผมเดาไว้สามสิบ
สิบแปดรอบผ่านไป
ตอนนี้ยาลมเริ่มออกขายแล้ว ยาดมยาลมยามอง
แปดรอบผ่านไป
หกนาทีผ่าน
สิบแปดรอบผ่านไป
ไอ้บรูนมองทองช้างมาใหญ่
สิบเก้ารอบผ่านไป
สิบเก้ารอบผ่าน
สิบเก้ารอบผ่านไป
หกนาทียี่สิบสองวินาที
สิบเก้ารอบผ่านไป
ไอ้สี่คนแรกเดินสบายนะ
ยี่สิบรอบผ่านไป
อาตัวมือเลยครับยี่สิบตัวมือเลยครับ
อ่ายี่สิบรอบผ่านไปทั้งหัวแล้ว
ยี่สิบรอบผ่าน เหลือสามนาที โอ้ยจะลงสามสิบไหมเนี่ย แล้วหน้าแตกไหมเนี่ย
ยี่สิบเอ็ดรอบผ่านไป
เอา
อ่ายี่สิบเอ็ดรอบผ่านไป
เอา เราตั้งเป้าไว้สามสิบ เดี๋ยว เมื่อเช้าใบหวยหวยก็กิน ก็แล้วแต่ดิให้สิบนาทีได้กี่รอบไม่รู้ ให้สิบนาทีได้กี่รอบไม่รู้เจ็ดนาทีผ่าน
ยี่สิบสองรอบผ่านไป
ยี่สิบสองรอบ
อ่ายี่สิบสองรอบผ่านไป นะยี่สิบสองรอบผ่านไป
โอ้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 
เอาซื้อได้กันหมา
ไปเรื่อย
ไอ้หมูเนี้ยมันก็ดีครับ
แต่ลงสามสิบไหม
ไปเปียกใส่กันมุก
เอาละครับ
ๆยี่สิบสามรอบผ่านไป
ยี่สิบสามรอบ
อ่ายี่สิบสามรอบผ่านไป
เดี๋ยวคู่หน้าผู้ชายใช่ไหม ผู้หญิงคู่เอาผู้หญิงคู่ เอาเหลือสองนาที
ยี่สิบสี่รอบผ่านไป
ยี่สิบสี่รอบผ่าน
อ่ายี่สิบสี่รอบผ่านไป
เอาละครับยี่สิบสี่รอบผ่าน
สี่รอบผ่านไป
ป้อมล้นแน่
แปดสิบเอ็ดแปดสิบสอง
มันว่ากินไปหมด
ใกล้เก้านาทีแล้วครับสงสัยไม่ลงสามสิบ ที่จะมีใครลองเสียตังค์
ยี่สิบห้ารอบผ่านไป
ยี่สิบห้าสงสัยจะไม่ลงสามสิบ
ห้ารอบผ่านไป
เอาครับน้ำสาดหลังได้ห้ามสาดหน้าครับ
มันจะดูได้หรอ
นะยี่สิบห้ารอบผ่านไป ยี่สิบห้ายี่สิบหกรอบผ่านไป นะยี่สิบหกรอบผ่านไป
เอาแปดนาทีสี่แปดวิ
ซ้อมมันกูได้เท่าไหร่
ยี่สิบเจ็ดรอบผ่านไป
ซ้อมสิบห้าแล้ว
นะยี่สิบเจ็ดรอบผ่านไป เจ็ดรอบ
เหลือห้าสิบวิ เก้าจุดหนึ่งหก
รอบผ่านไป
หนึ่งแปด เก้าสองศูนย์เก้าสองหนึ่งเก้าสองสาม
ยี่สิบแปดรอบผ่านไป
เก้าสองหก
ยี่สิบแปดรอบผ่านไป
สามสามสิบมีลุ้นสามสิบมีลุ้นสามสิบมีลุ้น เก้าจุดสามสามเก้าจุดสามสี่เก้าจุดสามหกนับถึงสิบนะเก้าถึงสามเก้าเก้าสี่ศูนย์เก้า
ยี่สิบเก้ารอบผ่านไป
เก้าจุดสี่หกเก้าจุดสี่เจ็ด เก้าสี่เก้า เก้าจุดห้า
ยี่สิบเก้ารอบผ่านไป ยี่สิบเก้ารอบผ่านไป
เก้าจุดหก หมดเวลา
ผ่านไป
โอ้โหเดาไม่